เที่ยวไทยคนละครึ่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังขานะคะล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ทางครม.เมื่อวานนี้หนูก็มีครม.รายงานปุ๊บก็เลยเข้ามารายงานกับพี่นันนะคะ
อืม อืม อ่า
สรุปแล้วก็คือมีมติเห็นชอบเรื่องของกรอบการใช้งบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะไฮไลท์สำคัญที่หลายคนรอคอยก็คือเที่ยวไทยคนละครึ่งขณะนี้นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.
จ้ะ
เปิดให้ผู้ประกอบการนะคะร่วมโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 30 มิถุนายนค่ะก็สามารถที่จะ ลงทะเบียนนะคะ ตั้งแต่ วันนี้ไปผ่านทางเว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com นะคะโดยประเภทผู้ประกอบการที่จะมีการเปิดรับเนี่ยจะมีร้านอาหาร
อืม
ร้านขายของที่ระลึก OTOP นะคะแหล่งท่องเที่ยวกิจกรรมท่องเที่ยวสปานวดเพื่อสุขภาพรถเรือเช่าโรงแรมที่พักเป็นต้นนะคะ ส่วนพวกเราอะค่ะประชาชนทั่วไปเนี่ยก็จะเปิดระบบลงทะเบียนแล้วก็จองที่พักได้ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปเวลานะคะ 8 นาฬิกาก็ผ่านทางเว็บไซต์เดียวกันเลยค่ะเที่ยวไทยคนละครึ่ง www เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com นะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงแอปพลิเคชัน Amazing Thailand โดยสามารถใช้สิทธิ์ในการเดินทางได้ตั้งแต่ 4 กรกฎาคมไปจนถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะแล้วก็ผู้ที่จะมีคุณสมบัติมีสิทธิ์ในการลงทะเบียนจะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไปมีบัตรประชาชนและต้องลงทะเบียนผ่านไทย ID Application เพื่อยืนยันตัวตนเท่านั้นด้วยนะคะ
อืม
ย้ำนะคะโครงการนี้เนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 500,000 สิทธิ์นะคะ1คนใช้ได้สูงสุด50นะคะเมืองหลัก30เมืองน่าเที่ยว2สิทธิ์วงเงินที่พักไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนต่อห้องส่วนรูปแบบการสนับสนุนจะแบ่งตามวันเดินทางนะคะนั่นก็คือ ถ้าคุณแม่จะไปเที่ยวไปพักเนี่ยในวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
อืม อืม วันธรรมดาอืม
รัฐบาลช่วย 50% คือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนนะแต่ถ้า
โอ้ อืมสวทั้งนั้นเลยเนี่ยที่วันธรรมดา
สวยสวยสวยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> นะคะสวนี่คือสวยๆนะแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดวันนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะรัฐบาลเขาก็จะช่วย
อืม ค่ะ
40%
40% อืม
นั่นแหละค่ะก็เหมือนกันนะคะคือไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืนนั่นเองแต่จะต้องมีการชำระก่อนเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ทำการจองนะคะคุณแม่แล้วก็คุณผู้ชมคุณผู้ฟังด้วยกรณีที่ไม่ได้ชำระเงินสิทธิ์จะคืนการจองกลับสู่ระบบและต้องชำระค่าห้องพักอย่างน้อย3วันล่วงหน้าก่อนวันเดินทางจริงๆ
อื
นะแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องใช้บัญชีธนาคารกรุงไทยสำหรับเงินจากนักท่องเที่ยวส่วนนักท่องเที่ยวชำระค่าสินค้าค่าบริการด้วยระบบพร้อมเพย์อันนี้สามารถใช้ธนาคารใดก็ได้แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยก็จะได้รับเงินโอนจากรัฐภายใน
ม อืม
14 วันทำการย้ำนะคะสามารถติดตามเงื่อนไขการใช้สิทธิ์โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งได้ที่เว็บไซต์เที่ยวไทยคนละครึ่ง www.
เที่ยวไทยคนละครึ่ง .com ค่ะ